ทุกคนค่ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางฮานอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ ฟังคำเตือนกันนิดนึงนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ วันนี้ เสียงแอดก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงนะคะ วันนี้เป็นหวัดนะคะ พี่น้องจ๋าขอโทษขออภัยนะคะ เสียงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ ก็สรุปผลนะคะของวันที่เจ็ดนะคะ พี่น้องจ๋าว่าแอดให้เข้าหรือหลุดนะคะ อรอบแก้มือของเราเป็นยังไงบ้างเนาะ อรอบแรกมานะคะศูนย์เจ็ดนะคะเอาแบบสั้นๆกระชับได้ใจความนะคะพี่น้องอรอบแรกศูนย์เจ็ดนะคะตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะคะศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ตัวที่แอดชอบนะคะส่วนล่างก็ไม่เข้านะคะเข้ารอบบนเข้าบนนะคะศูนย์เจ็ด อ่ารอบพิเศษไม่เข้านะคะ แล้วก็มารอบปกตินะคะเจ็ดเจ็ดนะคะพี่น้องจ๋าบนไม่เข้านะคะเข้าล่างนะคะเจ็ดเจ็ดนะคะตัวที่แอดชอบนะคะทั้งเจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดเจ็ดนะคะเด่นมาวิ่งรูดมานะคะ อ่าเข้าไปนะคะสำหรับรอบ วี ไอ พี นะคะขอโทษขออภัยด้วยนะคะ อ่าสรุปก็คือเข้ารอบเฉพาะกิจศูนย์เจ็ดนะคะ แล้วก็เข้ารอบเฉพาะกิจศูนย์เจ็ดบนนะคะแล้วก็เข้าอ่ารอบปกติล่างเจ็ดเจ็ดนะคะพี่น้องไปลุ้นกันต่อนะคะพี่น้องจ้า ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ ก็ดีใจกับพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ ที่ ได้วันนี้นะคะพี่น้องจ๋าสำหรับพี่น้องที่ยังไม่ได้นะคะก็ ขอให้ได้ขอให้โชคดีนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะวันที่แปดนะคะ แอดแอดจอไว้ตั้งแต่วันที่เจ็ดนะคะพี่น้องจ๋าคำนวณเลขไว้ตั้งแต่วันที่เจ็ดนะคะตั้งแต่ ฮานอยออกปุ๊บนะคะพอออกเสร็จแอดก็ ตัดคลิปนะคะลงคลิปคำนวณให้พี่น้องเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ตั้งแต่วันที่เจ็ดกลางคืนนะคะพี่น้องจ๋าก็ลุ้นวันที่แปดนะคะ ก็ดีใจกับพี่น้องนะคะพี่น้องจ๋าที่ไปสู่ชมสูตรวัดใจนะคะสูตรวัดใจนะคะพี่น้องจ๋าแปดศูนย์เจ็ดนะคะแตกสามตัวอีกแล้วนะคะพี่น้องจ๋าสามตัวมานะคะ เลขเด่นนะคะวิ่งรูดมาทั้งเจ็ดทั้งสี่และทั้งสองนะคะพี่น้องจ๋า อ่าสามตัวแตกรอบเฉพาะกิจนะคะหนึ่งสองก็มานะคะ โอ้ดีใจกับพี่น้องที่ตามสูตรอ่า วัดใจด้วยนะคะสำหรับสูตรเม็ดเดียวนะคะก็ปังอยู่นะคะไปลุ้นกันต่อนะคะ อ่าสำหรับวันที่แปดนะคะแอดให้เด่นนะคะ เด่นสองนะคะ วิ่งรูดที่สองนะคะ ก็ขอให้มานะคะ พี่น้องจ๋าขอให้มานะคะ ตั้งแต่รอบแรกๆนะคะ อ่ามาจ่อสองกันเลยนะคะ พี่น้อง สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้านะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่น้องจ๋าขอให้โชคดีนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะรวยๆไปด้วยกันนะคะ อ่าสำหรับพี่น้องที่งบน้อยนะคะ เดี๋ยวแอดจะเน้นให้นะคะสำหรับตัวที่แอดชอบนะคะ อ่าชอบเป็นพิเศษก็สองสามสามสองนะคะ อ่าพี่น้องจะเห็นต่างไม่ว่ากันเนาะสองสี่สี่สองนะคะ สองหนึ่งหนึ่งสองสองศูนย์ศูนย์สองนะคะ หนึ่งสองสามสี่ สองห้าห้าสองนะคะ จะมาอีกไหมเนาะสองห้าห้าสองนะคะ ก็ขอให้มาตั้งแต่รอบแรกๆนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า ถ้าชอบก็ เก็บไว้พิจารณานะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับพี่น้องที่ ยังไม่โชคดีขอให้รวยๆนะคะ วันพรุ่งนี้เนาะแอดก็ได้ค่าปลาทูอยู่นะคะสำหรับ วันนี้นะคะ พี่น้องจ๋าวันที่เจ็ดเนาะ วันที่แปดนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่โชคดีก็ขอให้โชคดีนะคะ วันพรุ่งนี้เนาะ ก่อนออกไปนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แอดด้วยนะคะ คลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์นะคะ พี่น้องจ๋า จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ